อันนี้ก็ test เสียงฮะ
อ๋อถ้าเสียงถ้าเปิดเสียงกระจกสองชั้นก็กันเสียงได้เยอะกว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวคอนโดที่เราติดถนนคือเมื่อก่อนมันมีความเชื่ออย่างนี้คุณเจมส์ คอนโดติดถนนนะอย่าไปซื้อเพราะรถมันวิ่งทั้งวันทั้งคืนมันนอนไม่หลับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดคอนโดสมัยใหม่ใช้กระจกสองชั้นเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยินแล้วใช่ไหม
ถ้าสองชั้นไม่ได้ยินฮะแต่
แต่ถ้าชั้นเดียวยังได้ยิน
เพราะว่าสองชั้นน่าจะคอนโดอันแรกในประเทศไทยที่ผมใช้
อ๋อนี่คอนโดอันแรกเพราะอะไรรู้ไหมสมัยรถไฟฟ้าแรกๆผมก็เคยคิดจะซื้อคอนโดนะมีคนบอกอย่าไปซื้อเลยใกล้รถไฟฟ้า
ครับ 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 เป็นปัญหาจริงฮะ
เดินเดินทางอะง่ายแต่เสียงมันดังนอนไม่หลับเสียง
สองอันฮะแก้ไม่ได้เลยเสียงดังกับฝุ่น
เสียงดังกับฝุ่นใช่ไหมแต่ถ้าใช้กระจกสองชั้นเนี่ยไม่มี
ครับ ไม่มี ไม่มี
ครับครับอันนี้คือตัว
ครับ โมเดลที่จะแสดงถึงผลิต
ครับ
พลังงานไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ลงมาตรงแดงๆนี้ก็คือ corridor ที่จะเอามาใช้อะนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆเห็นไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะเอามาใช้ในส่วนกลางนะฮะ
คือคือที่เราเห็นจากข้างบนก็คือเราใช้พลังงานความเย็นที่เราสร้างจากโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ
อัดลมเย็นลงมาในแกนกลางแล้วก็ลงมาที่พื้นที่เรา
ล็อบบี้
ล็อบบี้ไอ้นี่มันเหมือนโรงแรมเลยป่ะ
ครับ เหมือนโรงแรมฮะ เหมือนโรงแรมล็อบบี้เราก็เหมือนโรงแรมหมดเลยฮะ
อ๋อ ครับ
ครับมี reception ยี่สิบสี่ชั่วโมงมี business center
ครับ
อะไรมีหมดเลยฮะ
อืม
ครับ
อันนี้เราเข้ามาที่ไหนเขาเรียกห้องตัวอย่าง
อ่านี่เป็นห้องตัวอย่างฮะซึ่งก็ถ้าของจริงสร้างขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้สร้างขนาดเหมือนกันกับของจริงเลยนะฮะ
อืม นี่นี่กี่ตารางเมตรห้องนี้กี่ตาราง
อันนี้เจ็ดสิบแปดฮะ
โอ้แต่ดูใหญ่นะ
ครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นดีไซน์ที่ที่หายาก
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าจากประตูเข้ามาเนี่ยในห้องจะไม่มีเสาสักต้นเลย
ครับ อ่าใช่ใช่นี่ไม่มีเสา
นะครับไม่มีเสามันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโล่ง
ครับ
อันนี้อันนี้หนึ่งอันที่สองเนี่ย เจ็ดสิบแปดตารางเมตรเนี่ยมันมีวิวเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
เออเวลาปกติเวลาเขาอยู่คอนโดเนี่ยวิวมันจะแล้วแต่มุมใช่ไหม
ใช่ครับ
มันแล้วยิ่งไปอยู่ไอ้บางมุมเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นแต่นี้เรามองได้ร้อยแปดสิบองศา
ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้มันอยู่ที่ดีไซน์ด้วยนะครับ
ครับ
คือว่า architecture เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าคอนโดเนี่ยณขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ อืม
หนึ่งราคาแพงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับวัสดุก่อสร้างก็แพงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นพื้นที่เล็กๆเนี่ยเราจะดีไซน์ให้มัน
ถูกครับ ถูกครับ ครับ
เป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดได้ยังไง
อืม